สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับ พบกันอีกนะครับกับ ช่องจาเทรดเดอร์หุ้นสร้างชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาวางแผนเทรดหุ้นรายตัวกันนะครับ วันนี้เรามาดู MDX นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรมี Trade Setup อย่างไรน่าสนใจอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ เราทำ กราฟแท่งสุดท้ายเป็นของวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ นะเป็นของวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับเป็นแท่งสุดท้ายของเรา คลิปนี้นี่ดูกราฟนะครับ ตอนนี้ราคายังอยู่ข้างล่างอยู่เลยนะครับนี่ นะ เราไปดูที่ตัวบริษัทกันก่อนนะครับ บริษัท MDX จำกัดมหาชน อยู่ในกลุ่มทรัพยากรและสาธารณูปโภค ดูสิ MDX นี่ทำอะไร ลักษณะธุรกิจนะครับ ลักษณะธุรกิจนะ ดำเนินธุรกิจด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ สาธารณูปโภคพื้นฐานและพลังงาน โครงการของบริษัท โครงการ นิคมอุตสาหกรรมโครงการผลิตกระแสไฟฟ้า โครงการผลิตน้ำประปารวมทั้งรับบริหารโครงการด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับ ทำหลายอย่างเลยนะ อืม มาดู พี อี พี บี วี พี อี แปดจุดสามสาม เท่า พี บี วี ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะครับ นะ น่าสนใจทีเดียว พี บี วี ต่ำนะครับเงินปันผลยังไม่แจกจ่ายนะครับ ดูผลประกอบการงบการเงินนะครับ ดูกำไรเลยนะ นะครับ กำไรปีหกหนึ่ง สามร้อยเก้าสิบเจ็ดล้าน ปีหกสองลดลงมาเหลือหกสิบเก้าล้านนะครับ มาปีหกสามนี่ กระเตื้องขึ้นมานะครับกำไรหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านนะ มาปีหกสี่นี่ครับกระโดดขึ้นมาเป็นสามร้อยสี่สิบล้านนะครับ นะ ไตรมาสสามปีหกสี่นะครับยังไม่รวมไตรมาสสี่นะครับ สามร้ ร้อยสี่สิบ ล้าน ก็เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้น จากปีที่แล้วนะครับ นะ ร้อยกว่าล้านนะครับ นะ ถ้ารวมไตรมาสสี่เข้าไปก็น่าจะสูงขึ้นอีกนะครับ นะนี่คืองบการเงินนะครับ ผลประกอบการ ดูกราฟนะครับทีนี้ กราฟนี่ดูกราฟนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ต่ำๆนะครับ ตอนนี้นะครับ นะเขาไปทำสูงสุดอยู่นู่นเลย โอ้โห อะไรเนี่ย ร้อย เลยเหรอ ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทร้อยเก้าสิบแปดบาทนู่นนะ ไปทำไฮสูงสุดอยู่โน่นนะครับ อืม ตอนนี้อยู่ที่หกบาทเจ็ดสิบสตางค์เนาะ ดูกราฟวีคครับ อืมกราฟวีคเอา ลงมาต่ำสุดนะครับปีสองพันยี่สิบนะครับ ปีสองพันยี่สิบเดือนสามนะครับ จุดต่ำสุดที่หนึ่งบาทยี่สิบหกตังค์นะครับ ตอนนี้ก็ดีดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาอยู่ที่หกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ ดูเป็นเทรนขาขึ้นนะครับนี่ นะเป็นเทรนนะ นะครับ นี่นี่แย่หางลงมาหน่อยเนาะ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับดูกราฟ day นะ อืม นี่ ตอนนี้พักตัวลงมานะครับพักตัวลงมา trend line นี้ก็เริ่มดีดขึ้นไปแล้วนะครับตอนนี้เริ่มดีดนะ อืม ดู indicator นะครับ M เอ็ม เอ ซี ดี นี่ก็กำลังจะจะเงยขึ้นนะครับ นะ อาร์ เอส ไอ ด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่หกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ Stop Loss เราให้ไว้ที่หกบาทห้าสิบเก้าตังค์นะครับ แล้วก็แนวรับนะครับ แนวรับเราให้ไว้ตรงนี้เลยนะครับแนวรับ หกบาทยี่สิบแปดตังค์นี่นะครับคือแนวรับนะครับ ห้ามหลุดเลยนะครับ ถ้าหลุดคัดนะครับ การเข้าซื้อนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าซื้อได้นะครับ ในจุดนี้เลยนะครับนี่ จังหวะนี้นะครับ นะครับ ตั้งแต่ หกบาทห้าสิบเก้า ไปจนถึง หกบาท หกบาทแปดสิบแปดตังค์นี่นะครับ หกบาทแปดสิบแปดสตางค์นะครับเราสามารถซื้อได้ และแต่ท่านไหนจะซื้อได้ในช่วงไหนนะครับ เราก็ซื้ออยู่ในโซนนี้นะครับ การซื้อนะครับ ในโซนที่มันยังพักตัวอยู่นี่นะครับ Stop loss ถือว่าต่ำมากเลยนะครับนี่ Stop loss นี่ นี่ครับ Stop loss นะ ถือว่าต่ำมากเลยนะครับ Stop loss นี่นะ นี่ Stop loss ต่ำมาก กำไรเราดูกำไร ยังไม่บอกแนวต้านกันนะ แนวต้านแรกนะครับเจ็ดบาทห้าสิบเก้าตังค์นะครับ แนวต้านต่อไปข้างบนเลยนะครับ แปดบาทสิบสตางค์นะครับ เป็นแนวต้านที่สองนะครับถ้าทะลุตรงนี้ขึ้นไปนะ นี่ เรามาดูกำไรนะ นี่คือกำไรนะครับ นี่กำไร ดูด้วยสายตาก็รู้ กำไรเยอะกว่า ขาดทุนนะครับเยอะกว่า stop loss มากนะครับกำไรนี่ นะครับ ส่วน stop loss นี่ถ้าใครถือยาวก็เอาที่แนวรับนะครับ หกจุดหกจุดสองแปดนี่นะครับ เป็นแนวรับนี่เป็น stop loss เลยนะครับถ้าหลุดคัดนะครับถ้าใครถือยาวถ้าใครเล่นสั้นๆต้องไม่หลุดตรงนี้นะครับ ห้าจุดห้าเก้า นะครับ คนเล่นสั้นก็ต้องกำหนด stop loss ให้สั้นๆนะครับ stop loss ต่ำๆนะครับเพราะว่าเล่นเร็วนะครับ นะ เล่นเร็วขายเร็วนะครับ ไม่ถือยาวไม่ยืดเยื้อนะครับ ถ้าเรากำหนดมา stop loss ยาวๆ เมื่อมันร่วงลงมา มันก็จะสร้างฐานอยู่ข้างล่างนะครับ กว่าจะดีดขึ้นไปใช้เวลานะครับ คนที่ชอบเล่นไวๆเล่นสั้นๆนี่ก็ไม่ได้นะครับ อึดอัดตายเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้น stop loss เราถึงกำหนดสั้นๆ อันนี้ตามประสบการณ์นะครับ แล้วแต่ใครจะดัดแปลงนะครับ อันนี้ของเราเราประสบการณ์ของเราแบบนี้นะครับ นะ เพื่อนๆเคยไปเห็นมาเคยไปนี่มาอย่างอื่นก็แต่ละคนมี trade setup ไม่เหมือนกันนะครับ นะแต่ความรู้พื้นฐานที่เรามานั้นเหมือนกันนะครับ ความรู้พื้นฐานเราได้มาเหมือนกัน แต่พอเราได้ความรู้พื้นฐานมาแล้วเราจะเอามา apply นะครับ เอามา apply ดัดแปลงให้เข้ากับวิธีการของเรานะครับ ว่าวิธีการของเราเราเล่นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ นะอันนี้เราก็เอามา apply เพื่อนๆดูจากของผมแล้วนี่ ถ้ามีความคิดแตกต่างเพื่อนๆก็เอาไป apply ได้นะครับ เอาไป apply ให้มันเข้ากับตัวเองนะครับ Trade Setup นี่นะ อันนี้เราทำให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะไม่ต้องเอากับเราหมดทุกอย่างก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็เอาไป apply ใช้นะครับ ให้ให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับ Trade Setup นี่แต่ละคนอาจจะมี Trade Setup ที่ไม่เหมือนกันนะครับ นะ แต่ใครที่จะดูตามนี้เอาตามนี้ก็ไม่ผิดนะครับ นะ เพราะเราดูแล้วว่าหลักการแบบนี้ ทำให้เรา ขาดทุนน้อยกำไรมากนะครับ เป็นผลดีกับผู้ลงทุนอยู่แล้วนะครับ นะ สำหรับผู้ที่เล่นยาวนะครับก็ stop loss ข้างล่างนี่ครับหก หกบาทยี่สิบแปดตังค์นะครับที่แนวรับเลยนะครับ สำหรับผู้ที่เล่นยาวนะครับ ก็มาเอา stop loss ข้างล่างเลยนะครับ นี่นะครับถือยาวหน่อยอาจจะถือเป็นไตรมาสนะครับ เล่นเป็นไตรมาสถือเป็นไตรมาส นะหรือถืออาจจะเดือนกว่าสองเดือนก็ได้นะครับ เดือนกว่ากว่าสองเดือนสามเดือนแล้วแต่เลย ถ้าใครถือสั้นๆเล่นไม่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างนี้ นะครับต้องเอา stop loss ใกล้ๆเอา stop loss ต่ำๆนะครับ นะจะได้ไวขึ้นนะ อ่า เรามาตีดู กำไรขาดทุนจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ Stop loss ตรงนี้นะ Stop loss นี่ สิบเอ็ด ตังค์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Stop loss ต่ำมากเลยนะครับ ส่วนกำไร แปดสิบเก้า ตังค์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับกำไรนะ เอาเราดูกำไร เอาแนวต้านข้างบนนะครับ แนวต้านข้างบนนี่กำไรหนึ่งบาทสามสิบเก้าตังค์นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับ นะ เอาจบนะครับสำหรับ แผนเทรดหุ้นรายตัวของเรานะครับสำหรับ MDX นะครับ นะ เพื่อนๆนะครับคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็ ในคอมเมนต์นะครับนะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นำเสนอเสนอแนะมาอะไรอย่างไรนะครับ นะช่วยกันนะครับ นะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ นะการเล่นขอให้ได้กำไรนะครับ ไม่มีคำว่า ขายหมูนะครับ นะสำหรับเรานะครับความคิดคนอื่นเป็นอย่างไรเราไม่รู้ แต่ความคิดของเราก็คือ ไม่มีคำว่าขายหมูถ้าได้กำไรนะครับเพราะเป้าหมายของเราคือกำไร ถ้ากำไรแล้วทุกอย่างจบนะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับจะไม่มีคำว่าขายหมูนะครับไม่มีคำว่าขายหน้านะครับ นะดีหมดถ้าได้กำไรนะครับ ขาดทุนก็ให้ขาดทุนน้อยๆ อย่าทำให้กำไรมาเป็นขาดทุนนะครับ นะแบบนั้นไม่ดีเลยนะครับ เราต้องมีวินัยในการเทรดมี Trade Setup ที่มั่นคงแน่วแน่แน่นอนนะครับ นะติดตามเราไว้นะครับกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับอยู่ด้วยกันตลอดไปแบบมีกำไรนะครับ ไม่ว่าตลาดจะเขียวจะแดงเราก็สามารถที่จะทำกำไรได้ทุกสภาวะของตลาด นะครับผมติดตามเรานะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ